เจนนี่ อันนี้ออกมาถ่ายหน้า backdrop ใช่ไหมอ่ะขอสัมภาษณ์ได้ใช่
สัมภาษณ์ได้ใช่ไหม
ได
ไหม
้
อ่ะเชิญทางนี้เลยไฟอยู่ทางนี้เจนนี่มาเริ่มเลยครับ
โอเค
อ่ะเริ่มแล้วออกมาหาสื่อแล้ว หลังจากที่ซ้อมอยู่ข้างในเสร็จเรียบร้อย
โดย
อ่าสบายดีเจนนี
สบายด่
อันนี้จากช่อง
ี
The Smile Duck มาจากประเทศไทย
ว่ามามื้อนี้เลย
มาเมื่อนี้เลย
มานี่เจอเขาบอกอุ้ยขอบใจเด้อขอบใจที่ว่ายัง support แล้วก็คอยช่วยเหลือกัน
อ่า
<laughs>
roommate แอนชิลีปีที่แล้วอ่ะฝากทักทายแฟนๆชาวไทยหน่อยครับ
แม่แม่ โอเค ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาไทยเด้อ
ได้เลย
สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน ก็ขอบใจมากนะคะที่แบบพี่ๆแบบตั้งใจมางาน Miss Universe ลาวในครั้งนี้
ครับ
ก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากแฟนๆ ที่อยู่ทางประเทศไทย ต้องขอบใจมากแบบมันมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกดีใจมากที่เราได้อยู่เคียงข้างกันตลอดมา
ครับ อ่า แล้ววันนี้เป็นไงบ้างเราแบบจะอำลาตำแหน่งแล้ว
รู้สึกใจหายนิดนึง
อ่า
<laughs> รู้สึกว่ามันเร็วมาก ปีหนึ่งคือแบบเร็วมากสำหรับสำหรับเราที่ดำรงตำแหน่งอยู่ถ้าสำสำหรับคนอื่นก็อาจจะแบบว่าปีหนึ่งมันนาน
ครับ ครับ
แต่สำหรับเราที่เราปฏิบัติหน้าที่ทุกวันแล้วก็ทำกิจกรรมทุกวันแล้วรู้สึกว่าปีปีหนึ่งมันไว
อืม
ไวมากเลยค่ะ
อ่ะ ฝากเจนนี่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดวันนี้หน่อย
โอเคเอเจนก็ฝากไว้เนาะให้กับน้องๆเฮ็ดเต็มที่ให้ดีที่สุด เป็นตัวของตัวเองให้ให้ได้หลายที่สุด เพราะว่าการเป็นตัวของตัวเองมันสิเป็น character ของเฮาเวลาเฮามี character เฮาสิมีจุดเด่นออกมา
ครับ
แล้วก็ฝากให้กับน้องๆให้มีกำลังใจมีใจสู้แล้วก็ผู้ใดได้เอเจนก็ขอแสดงความยินดีไว้ก่อนเลยสำหรับน้องสาวคนใหม่ที่จะเข้ามาใน Miss Universe ลาวก็หวังว่าตัวแทนคนลาวเฮาคนต่อไปจะปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่สุดของผู้หญิงคนหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง
อ่า ปังมากเลยขอถ่ายรูปคู่สักหนึ่งรูปหน่อยมาพี่จ๊อบพี่จ๊อบครับ
ได้โดยขอบใจ
มาเรียบร้อยอ่ะ
อุ้ยขอบใจอายเด้อมา มา มาวันไหนคะมาวันนี้
มาวันนี้เมื่อเช้าเลย ก็คือตั้งใจมางานเลยเอาจริงๆมา
กล้องนี้นะกล้องนี้นะครับ
น้องสูงมากตอนนี้เป็นตัวเท่าไหร่เนาะ
สูงมาก หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามอ่า
แล้วตาเอกขอด้วย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่าย
อ่ะอื่น
ขอถ่าย
อ่ะให้น้องถ่าย
อ่า
โอเค
โอเค